หรือว่าเราจะเปลี่ยน location ดีลุงอยู่ลุงอยู่ เดี๋ยวเราสั่งเปลี่ยน location ไปอยู่อยู่โรงหนัง ดูหนัง ชวนในควายไปดูหนัง เด้อ ร้านชูก้าดรีมความฝันของชูก้าใกล้เด้อเหรอ เออดีซื้อกาแฟให้ฟัง ฟิสเน็ก ปลาเส้นสองห่อ นะจ๊ะ นอนสี่ถุง ใหญ่ๆนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะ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 ไม่มีอะไรจริงๆนะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ฮ่าเด้อแน่นแน่นแน่นของจริงของจริงชูก้าแน่น อืมสั่งมาลงตอนนั้นว่า เลี้ยงยาวเลี้ยงยาวใครจะฝากเราเลี้ยงมั่งเราให้เราขายชูก้าต่อเราถูกๆนะเราจะเอาถ้าถ้าตัวละเก้าร้อยอะ ถ้าตัวละเก้าร้อยต้องแบบโปรเราเอา พี่เขาให้เรามาเนี้ย อืมให้เรามาเขาตอนแรกเราถามเขาราคาเท่าไหร่เราไม่ได้อยากได้หรอกแต่เขาให้เราก็ดีใจ เข้าใจปะล่ะ เขาขอบคุณเข้าใจปะ เราอยากได้นี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าหนอนหนอนน่ารักก็หนอนน่ารักอุ้ย เนี่ยโคตรเสียวหนอนมันชอบแตกเว้ยมันไม่เข้าใจว่าหนอนต้องเรียงตัวสวยงามแล้วก็ตัวใหญ่ๆเบ้งๆเข้าใจปะงานหนอนไหมอบแห้งดิ ก็ปลาเส้นสดก็แบบตัดสดอะไรก็พูดกันไปเออ ใจปะล่ะ บอกบีว่าน้ำส้มนี่ แม่ไม่ได้บอกหรอก แต่หอมแก้มน่าจะไม่เป็นไร ใช่เพราะแม่บอกว่า จะบอกกัน ไม่หอมแก้ม แต่ต้องหอมลงหนังใช่ไหมหอมแก้มได้ มันเน่า